หยุดซื้อเครื่องมือแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาทำอุปกรณ์ diy คือ do it by yourself ก็แล้วแต่เราต้องการอะไรเราก็ diy ขึ้นมา ไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้มา เดี๋ยวต้องทำชั้นวางให้เขา เพราะว่าเราจะใช้อย่างเดิมเนี่ยไม่ได้ ช่วงช่วงคอเนี่ยมันอ้วนกว่าปกติ ทุกอันนะต้องใช้ master อันเดียวกัน ก็คือความกว้างตรงนี้คือสี่เซนเนี่ยใช้ได้ทุกอัน แต่ตัวนี้ไม่ได้ต้องใช้ถึงห้าเซน เดี๋ยวจะทำขึ้นมาก็เก็บเศษไม้ทำเหมือนเดิม เก็บเศษไม้ที่มีอยู่เนี่ยเก็บทำเหมือนเดิม เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวตุ้มค่อยๆทยอยทำเพราะว่ายังไม่หายดีเท่าไหร่นะเครื่องมือที่เราซื้อมาเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกัน trimmer ของ Dong Cheng นะครับ แล้วก็เครื่องขัดกระดาษทรายของ Dong Cheng เดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องมีเราเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่น เดี๋ยวเราทำเผื่อไว้เลยดีกว่านะครับ จะทำแบบนี้นะแต่อาจจะดัดแปลงบ้างเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะสม เพราะว่าแท่นชาร์จของ Dong Cheng เนี่ยสูงมากนะฮะไม่สามารถใส่ช่องพวกนี้ได้ต้องเอาเก็บไว้ข้างบนแล้วก็เป็นแท่นชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่เก็บเอาไว้ข้างล่าง เราก็ต้องดีไซน์มันขึ้นมาว่าเราจะเอาเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยไปเก็บไว้ในชั้นเดียวกัน แล้วก็จะไปแขวนไว้ ก็เราจะใช้งานตรงไหนเราก็ไปหยิบเอาตรงนั้น ใช้เวลาทำไปประมาณสักสองชั่วโมงได้ไหมครับทำทำอยู่จุด ก็ ใช้ วิชาเดิมที่เคยร่ำเรียนมา เอามาทำ นะของ Dong Cheng สี่ห้าอย่างนะครับมีสว่าน นะสว่าน เป็นเซตแล้วก็สิบสองโวลต์ แล้วก็มี trimmer แล้วก็มีเครื่องขัดนะฮะตรงนี้วางแท่นชาร์จ พอแล้วนะ ไม่ต้องไปตามพวกมานะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะฮะก็ ต้องบอกว่า อย่าไปตามพวกมาเพราะว่าเมียจับได้แล้วเดือดร้อนครับ